สูบป่า ช่องรัศมีฟรีสไตล์สูบป่านาเพื่อนอะไรละโธ่คือโตซ้ำเจ้าของแท้บาทนี้ ปลาข้อขนาดผสมศักดิ์ศรี
คนใหญ่ได้คนใหญ่
มาปลาซิไปปิ้งนี่
หามเอ้ยเอ้ยถ่ายคลิปได้เว่าสุภาพได้หามเอ้ย
จ้อยเอาทางมาเอาปลาดิ
เอ๊ะมันเพียงเหยียบน้ำบ่
ทางอยู่ทางไหนเลยทาง
เอาปลาซิวไปปิ้ง
ปลานี่บ่เป็นตะยาว่าขี้ซบมัน
ปลาอะไร
ปลานี่นี่
ไปตู้
ขี้ซบโอ๊ยขี้ซบเบอร์
ปลาดุกค่ะ อันนี้ปลาตะเพียนบ่ป้ามันโตแล้วเป็นโลผมปะเพื่อน
อ๋อ
โอ้หอยอรัญญาก็หอยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เหลือปลากระโห้บ่
เออ
อันนี้ปลาตะเพียน
ใครสนใจโลละ 80
อันนี้นี่ อันปลาอีหยังอันนี้ปลาสวายบ่
ปลาบึก
ปลาบึกบ่เออลุงเมอว่าปลาบึกละตามันจะลงต่ำถ้าเป็นปลาตะเพียนตามันจะลงสูงแหละวะขึ้นสูง
ตาลงต่ำตาขึ้น
อันนี้ปลาอะไรปลาช่อนบ่มองไม่เห็นมันจมน้ำปลาขอ อันนี้ก็ปลาตะเพียนเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหอยเจ้าของสระค่ะ หอยอรัญญาหอยใหญ่จ้ะ
ได้หอย
หอยอรัญญาหอยใหญ่ค่ะ
น้อยเลยเนาะ
มันเป็นหอยน้อย
อ่างจะขึ้นลงอยู่แล้ว
เจ้าไม่ได้เอาน้ำใส่บ่พอเสี่ยว
บ่
ย่านเนาะ
สนามไต่แฮกเต็กกว่านี้
มันลม
มันโดดลงไม่หลายอะนะ
จักเม็ดนี่เพื่อน สุดคอแมคโคร
ประมาณ4 เมตรนี่แหละ
มดเท่าใดเฮ็ดทางมาพร้อม
บ่ไอ้นี่ซื้อเอาดินเอาหน้าดิน
เอาหน้าดิน
เอาดิน
จักเอาอันจักเม็ดมึง
โกนให้2,400นี่มืดนี่
บ่และอันนี้เดทเท่าใด
ใช่
ทางมึงหาจักเม็ด จากพุ่นมาพี่
จักเม็ด8 เม็ด
ของกูมัน4 ไหลเนาะมันยาวเนาะ
ไว้เลยกิโลกิโล
ถมหน้าอีกไข่หนึ่งเอาสู้สู้สู้เราซื้ออย่างฮึ
ตรงนั้นมันเป็น
ฮะ เพื่อนพ่อเสี่ยวกูซื้ออย่างวะ
ตอไม้เลย
สุนทร
สุนทรท้ายเงิน
เทียนปลาน้ำตื้น
เทียนปลาน้ำตื้นบ่หวานแหก็สนะได้ตั้ง75 บาท
บ่ห้ามเอ้ย
เขาว่านยาวไปบ่เขาไม่ได้เอากลมบ่เขายาวบ่
เอาไก่เนาะ
เอาไก่บ่จากคนค่ะบ่
เออจาก
ปล่อยตายอย่าปล่อยลูกปล่อย
อ่ะน้องทรายสูบน้ำแล้วค่ะ สูบปลาค่ะอรัญญาค่ะ เพื่อนกูบ่อยากว่ากูจงเค้กไว้ให้มึงอยู่ในตู้เย็นฮะ กูก็ฮัก ฮะ บ่กินบ่
ถ้าเอามานี่ไปย่างเขากิน
เอา มันมีสิ้นบ่ละใหญ่ เค้ก 260 บาท ตัดครึ่งให้เพื่อนตุยเพื่อนแต่ กันยังเพื่อนอัญญากับเพื่อนคือเก่า ก็จงไว้ให้มันละหวา เพื่อนกูเนาะ
บ้านแล้ว
มันบ้อนบ่ จอบบ้อนบ่
บ่อนดีแต่มันไม่ได้อยากหว่านดอก มันมีตอ
เอาลงใส่เฮ็ดเพียงตอ
ใส่ว่ากันคนลักอยู่นะ
เลาะอยู่จังซี่ คนเฝ้าอยู่จังซี่ คนก็สิลักบ่ ซ่อง M16 ใส่แล้วแหละ
ขนาดตู้เซฟ
เอาเร็วๆ วับ
บ้านนี้แค่ 3 โลก็ได้ขึ้นมา
ขนาดตู้เซฟคนก็ยังลักอยู่
2 โล โอ้ย
อยู่ในบ้านแท้
ปลาบึกลุงเหมอน่ะโตบักใหญ่แล้ว มื้อนั้นหันมันเอาขึ้นมาเนาะ มันโง่โง่ปลาบึกค่ะ ว่านกับพ่อแต่ปลาบึก ปลาบึก 20 กว่าโต
ย่างไปหันไปจุ่มแป๊บเลย
ใส่หม้องก็มาตำเอามันค่ะ ก็เลยได้กินซะมื้อนะสองโตหรือเท่าใดนี่แหล้ว เอาให้กิน มันเหงา มันสิตายแล้ว ใกล้สิเที่ยงแล้วแหละ เฮาออกมาก็ 11 โมงแล้วเพื่อน เถียงนาผู้ใดนี่ เฮาบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อ นี่นะ เพื่อนเถียงนาผู้ใด นั่นเย ได้ตัวอะไรน่ะ เวลาถ่ายคลิปละได้ตัวน้อย ปลาดุก
เขาต้องการตัวน้อยเดี๋ยวนี้เนี่ย ตัวน้อยขึ้นมา
ปลาดุก หอมมาแล้วปิ้งปลาน่ะ หนาวบ่คะ มาผู้ใดมาเสกบ่ ขุดสระตั้งนานหากะปลูกบ่ น้ำบักพร้าวน้ำหอมนี่
ตั้งนานแล้ว แบบขุดปีที่แล้ว
ดินแข็งนะของเจ้า ของนั่นดินทราย ขอย่านมันถล่มอยู่
ซื้อดินมาต่างหาก
มาถมใส่หาบ่
เออ ซื้อนะแม่เอ๋
บ่เขาเทเนาะเขาเท
เพื่อนกู ถนัดขนาดเลยเนาะระวังปลาดุกปักมึงเด้อ
เขาเริ่มเห็นปลาดุกกินค่ะ
ปลาดุกก็เอาอันนั้นบักนาวมาไว้ปักปุ๊บก็
จักค่อยบายค่อยก็คันๆ
ปั๊บ บ่เจ้าบ่แพ้บ่
ซื่อๆบ่
คันเป็นอันแม่เสี่ยวเจ้าก็นอนหอนมันคือ <laughs> ปลาดุกค่ะกับอันนี้พร้อมไหน แมงงอดหนนะ หอนมันคืออีก
ผมไม่ค่อยจำได้เลย
วันเมื่อนะบอกว่ามาถ่ายกินปิ้งปลาบอกว่า
มาจาก
มันบ่ได้สนมันเมื่อแล้ว
โอ้
บัดถ่ายคลิปแล้วบ่มีรถตัวใหญ่บัดบ่ถ่ายคลิปบัดตัวบักใหญ่ เอาใหม่
ตอนนั้นเห็นใครว่าได้ตะเพียนใหญ่ ที่เอาอีกว่าท่านสงสัยบ่มีตังค์แล้วล่ะ จาก
แม่นเพียงปลาดุกบ่
บ้านะถวยปอน
ตั้งแต่
ตั้งเอาสิ เอาอยู่ประเทศนอกแล้วบ่
ปลาดุกเคลียร์แม่เพื่อนเคลียร์เคลียร์
ป่าได้กับแกล้งลงพี่แล้วแหละกะละมังเลยไปแกล้งใส่ได้ในไปสั่งนะ
เอามาตายบ่ปลาตะเพียน ปลาดุกขันเคลียร์เข้ามา
เดี๋ยวให้ร้อนอีกจักหน่อยเดี๋ยว
เอาไป
ปลาดุกปลาดุกค่ะดิโอ้มันงอยทางไหนนะ
จะลงงมมันดู
อ๋อ
แต่จะเจอมันหรือเปล่าวะแหละ
มันงอย
เอาโล70ให้ยายเพิ่นเด้อโลนึง โล70
ปลาดุก คือได้หน่อยแท้ปลาดุกนี่
มันบ่ได้ว่าบ่ปลา
อ้อมจัดการมันบ่ลงหันได้ลงแล้ว
ที่สมเนาะ
ป้าป่าตะเพียนอีแม่อีพ่อก็คือมาโตใหญ่แท้
ต้องหมักไว้ตั้งครึ่งมือคุณ
เฮ็ดเพียงกินปลาโฟมคนเราไปนั่งกันแตกบ่
เออ เพราะมันหอยน้อยก็อย่างนี้
นานถ่ายคลิปอยู่หันนี่นางเอ้ย
นี่แหละเดินโลนี่แหละ
ไปนั่งไอ้นั่นแล้วก็โบ
คนเว้าเด้อพี่น้องคนเว้าเด้อค่ะ
เออ
อิ้วบอกว่าเว้าสุภาพได้สวยถ่ายคลิปได้ปะ
เออ เมาค่ะเมา
อ้อมอันนี้เฮาโหอ้อมเนาะ เนี่ย
โอ้มันบอกโอ้มันกลาย
เก็บไว้เพื่อน เอาเร็วๆน้องชายคอยหมวกแดง
ขึ้นดีปะขึ้นปลายมึงนี่ต่อก็ต่อวะ ใจไม่เอาละ
ไปเล่าเลยเดี๋ยวมันหลุดนะ
แหก็แหกูด้วยแหผู้ใดหรอก
กระปุ่นนี่นะ
แหก็แหกูป้าดูบน้มีป่า
โอ ยเต้นตุบตับตุบตับผู้ดาว
สุนทรสู้สู้ว้าวน้องสาย
ตายตายตาย
สู้สู้เอาแข่งกันเด้อ อายกับน้องมันไผสิชนะ ผู้ใดได้ตัวใหญ่ผู้นั้นชนะรัศมีตัดสินใจเองให้ ผู้ใดยิ้มอีกน้องสาย
อี
ตัวใหญ่กว่าละ
แกตำแก้วมากินแน่ก็ว่าเลย
ปลาเพียงอะนะ อาแม่อาลันอาลันพันโยนขึ้นมาแล้วหาเพื่อนพูน
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
โอ้ยเพื่อไปฮอดลงแล้ว
ลงแหละเพื่อไปฮอด บ่ใส่อีโอบ บ่เตรียมพร้อมเลยคุณนายค่ะ
โอ้หาบอกแล้ว
เต็มปลาก็ต้องเต็มด้วย
เอ็ด ไปซ้ำ
นั่นเด้ นั่นเด้ โอ๊ย ตัวใหญ่ของน้องชายข่อย ข่อยเห็นแล้วเต้นดงๆ
ตอไม้ที่ตาย
แล้ว ปลาเพียงตัวใหญ่หาม ปลาอีตุ๊บ่ ให้ได้เอานะแม่ปลาเพียงอะนะฮะ มันลี่นะฮะ
ปลาข่ออีก๊อก นี่ปลาข่อนี่ เกาะ ได้
ตำแจ่วมากินแน่ เอิ้นได้ไหมว่ายินน่ะ
ตำแจ่วบักพริกมาแน่
โอ้ย ไอ้หมีนะ ไปตำไอ้หมี
เผาแหละ บักเขือเขือ บักเขือเขือเคียแหละ อยากตำก็ได้ บักหุ่ง บักหิ่ง
โอ้ย ไม่ได้น้ำมนต์นะฮะ โอ้ย เบิ่งอ่ะ
<laughs> ปลาเพียงมันคือมาเต้นคักดีดคักแท้
ปลาตะเพียน
อะไร อะไร
มันคือมาดีดสะดีดสะดิ้งเก่งแท้ งาน
คันหมามันก็บ่ได้ยักออกไปพุ้นได้นอนอยู่นะจ๊ะโยม
พี่น้องข่อยเอาปลาเพียงให้ได้ เอา
ปลาตะเพียน
70 บ่นี่
70 ไปได้ 50
50 พี่น้องเอาละ เดี๋ยวเราจะไปคั่ว
พี่น้องทางใด
พี่น้องนี่แหละ
แล้วมันก็กินข้าว
แผ่แล้วย่างขนาดนั้น
ตากแดด
โอ้ ตายเลย เดี๋ยวกลัวปลาข่อมากิน
งานหลาย บ่มีเวลาที่สิมาแผ่แล้วมือกับเบิ่งในบางนี่ จักสิดองมะขามขาย จักสิเฮ็ดผม เจ็บแสบนะมือฮะ ขนาดใส่ถุงมือ เงินจ้ะ สิบ่มีเงินสิใส่ซองเขาแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย
มุดขี้ตมพร้อม อยู่ในจอ มุดขี้ตมพร้อมอะนะ
อู้ด ปลาซิว
น้ำบ่ได้เลิก
เอากระดุ้งนะเพื่อน บ่มีกระดุ้งบ่
ได้กินมาไปอยู่
ยายทินก็เราไปมั่วหน้าด่างอยู่งานพอดี หาเด่นเด้ ปลาดุก เพชรจังไดเอา
ก็โยนขึ้นมาเลยสิ
ถุงแยงมาใส่ไป
เอาแยงมาใส่
โยนแหละ ฮับแหละ อัญญา
กระข้องเด้ พี่ทอนเจ้าก็เอากระข้องลงไปด้วยแหละ กระข้องเจ้าอยู่ไหน กระข้องวันนั้นน่ะ ข้องที่เจ้าไปอันบ้านหะนะ เมียจะไปหาของไวๆ เสี่ยว เอานี่กุญแจรถกูหาเด้
แง่งเขียวน่ะ ลัญญาเอ้ย
เออ เคยย่างไปย่างมา
กุญแจอยู่ในรถ ทำมึงคือบ่ขี่ขึ้นไป มึงโง่ตายเลยแท้เนาะ เออ คันใดก็ไปรถแหละ คันใดมันน้ำมันมันก็จอดถิ่มไว้แหละ เออ เสี่ยวกูนี่แหละ หามเอ้ย มึงอย่าตอกย้ำ คันฉลาดก็คือสิบ่เป็นเสี่ยวกัน <laughs> หันหน้ามาดูดิใส่กล้องนี่ <laughs> เว้าให้เขาหัน สองเทื่อว่านหะหำ
โอ้ เนี่ย อันเนี้ยปลาเลี้ยง
ป้าตัวบักใหญ่ผู้
อันเนี้ยปลาเลี้ยงแท้
เผื่อเฮียขึ้นมาก็ไม่แห้งดอกแก้งขึ้นมามาได้บ่
อีดุกบ่ฮะ เสกก็เอาแฮได้ล่มเอาในลาวหะนะ
มันตั้ง
กำไว้ให้มันใส่มือแล้วว่าพอคันๆแล้วเว้า
มันส่วนป่าเมื่อกี้ได้เสร็จแล้ว
โยนขึ้นมาแล้ว
มันบ่มีแห้งเลยแหละเสกเอ้ยเว้าหยังก็ได้มันสิเซลงอ่างอย่างเดียว
แต่ภาษาหรือมือซ้ำ
อะเด
ไอ้แง่งแง่งไอ้
แซ่บแต่แท้บัดนี้
ที่เป็นไอ้นี่ค่อยไปทางไหนวะ
มันจังแซ่บติ อดกินซ้ำ อะเดเอาไหมจ้อยเอาไหม ปลาหยัง
ปลาอยู่ มา โยมมันคุณอ่านแล้วเลยเข่าอีก
ป่าใหม่ ว้าเผาต่อตะปูแล้วมึงเอ้ย
เด็กเอาเรา ดูที่ไหนบอก
ต้องหาแล้ว
มันก็เหี้ยแล้วเมียจะไปเอาแยงมาอยู่กำไว้สะก้อน สิได้ไหมหั่น
จำจะได้บอกแกงอันด่างต้มเมื่อกี้แบบว่าจะได้ด่างเพาะนะ
ข่อยเห็นอยู่เด้เมื่อกี้นี่ข่อยนกอันนั้นผับปลาอยู่
โอ้มันก็บ่ฮอดแล้วมันก็ลงหันดี
ห่อแล้วกับจังหวะมุมนี้เนาะ
สองโตหันเอาคังใส่หันเอาไว้ค่ะ
งั้นนักเตะเอาตัวนี้แข่งเอาได้ป่ะ
โยนมาให้เอื้อยเนี่ยดีแล้ว
ไป
ฮอดเลย ตะเพียนค่ะ
อ๋อ
เอานะ
ตามปลาวะ
<laughs> ก็ปลาดุกตัวเดียวนะก็เบื่ออะไร โอ้ยปลาดุกตัวเดียวกันซ้ำได้เนาะก็เดือนแหละ เออ
ไปเอาแม่อ้อม เอาแย่งไปดำเด้อฉันได้หอนได้
หอนไปทางไหน
เห็นบ่
เด็กเดี๋ยวต่อแย่ง
ที่หอนไปทางไหนเอ้ยไปตาปลาดุก
เอาโซ่แน่โซ่แน่
เออ จับมาแล้วค่ะ ไม่กลัวค่ะกำหัวมันเลย
ปลาดุกปลาคอนี่เซียนน่ะติ
เต้นี่ เต้
รุ่นนี้ไม่กลัวกำหัวมันเลย
เอาใส่อันนี้อยู่บ่
เอาละแม่กำมาละแม่
บ่แล้วผมไม่ได้กำด้วยขยาน
โอ้
อ้อมไปแม่อ้อม
ยยามกำหัวมาเลย
เดี๋ยว มันติดอันนี้อยู่
ฮะเด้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  บอนตัวบักใหญ่
เมือกับปลาเมือเขาเลยแหละ
เออ
ยังไม่ได้ฮอดสอง ยังไม่ได้ขึ้นมา
เมือแหละ เมือปลาเมือเขาเลย ต้องเมือนำเอื้อยคนหนึ่งแหละ
ไม่มีดิ
ไปค่ะเมือ
พ่อแล้วก็ไป
เมือก็เมือเลยล่ะ เขาเห็นหน้าเขาก็ว่าหลบลี้หนีงานเขาคือเก่าละข่อยหา ความผิดใหญ่หลวงของข่อยหาตัวเนี้ย เอ้ย แม่ แม่ ว้าย